อุ๊ยยังไง ดาราสาว เปิดตัวคบแฟนไฮโซไม่ถึงปีล่าสุดส่อแววรักร้าว ส่อแววเลิกรักหวานกลายเป็นขม เผลอแป๊บๆคบหาดูใจกันมานานกว่า แปด เดือนแล้วสำหรับความรักครั้งใหม่ของนักแสดงสาว นายชนุชตรา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจต้นศิริมงคลเกษมหลังเปิดตัวแฟนหนุ่มปุ๊บ ก็ทวีความหวานออกมาแบบไม่เกรงใจคนโสด พร้อมข้อความระบุว่า แปด months อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนานๆนะจ๊ะ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะส่อแววรักร้าวซะแล้ว เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมชนุชตราภาพคู่หลายๆภาพหายไปอีกทั้งสาวนายยังได้โพสต์ข้อความชวนเอว่า Begin Again ความซื่อสัตย์ความไว้ใจ ความเชื่อใจการให้เกียรติกันเป็นพื้นฐานของคนที่เป็นแฟนกัน เริ่มต้นใหม่หลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจพร้อมสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ขอให้นายชนุชตราผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดี